ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน แล้วก็กำลังอยู่กับบ่าวมี ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ แล้วก็ช่องยูทูบอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาพบมาพ้อพี่น้องตี 3 กว่าๆ ประมาณตี 3 เคิ่ง ประมาณนี้ล่ะ ก็พาพี่พาน้องออกไวกว่าปกติประมาณเคิ่งชั่วโมง คันเคิ่งชั่วโมงมันก็มีเวลาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันก็สิมีค่ากว่าเก่า เพิ่มเคิ่งชั่วโมงอย่างน้อยๆ บ่าวมีก็มีหมายใหม่ เป็นกอไผ่บงใหม่ มื้อวานยิงบ่ถืก คือบ่อยู่ก็บ่แน่ใจ แต่ว่าหนูมันตัวใหญ่พี่น้องผม บักดำคึกมึกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย ใช้คำว่าเสียดายพี่น้องผม เอารถมาแต่ไส พอยิงบ่ถืกแล้วก็ บ่าวมีก็บุกตะลุยเลย เข้าไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ เอาข้าวอ้อยไว้ประมาณห้ากองหกกอง ซึ่งมื้อแลงอาจสิบ่ออกดอก มื้อนี้อาจสิบ่ออก แต่ว่าสิไปแย่งเบิ่งอยู่ บัดเทื่อมันอยู่ปากฮูจุลูกับบุญวาสนาบ่าวมีสั่นพี่น้องเอ้ย เห็นตัวใหญ่บาดสั่นอยากได้ เอาดึงหางมาโชว์บ่าวเกาหลีกับโชว์พี่โชว์น้อง ณ ตอนนั้นอัดเสียงกระโพกก็บ่อัดเลย ก็คือพ้อปุ๊บ เล็งแล้วก็วื้อเลย บ่ถืก เจ็บปวด สิไปแก้แค้นพี่น้องผม แต่ว่าก่อนนั้นก่อนนี้ คลิปนี้ EP นี้ บ่าวมีเหมือนเดิม ไปยิงหนูอยู่ป่าเห็ดในโรงเรียนพี่น้อง อยู่สาข้างป่าเห็ด ข้างหลังโรงพักฮ้าง ตื่นขึ้นมาเคิ่งชั่วโมงนี้ บ่าวมีสิใช้เวลาอยู่หั้นย่างแล้วก็วน คันเห็นตัวก็คือสิวน วนบ่ไปไสนั่นนะ คันเฮาโชคดีโชคหมานทำโปง EP นี้เรียกน้ำย่อย ต้องได้ตัวบ่าวมีว่าขี้ร้ายขัวอิ่มสี่ห้าคน มีแน่นอนพี่น้องผม เอาบ่ลมแต่ว่าหนาวเย็นเยือก นุ่งเสื้อผ้าหนาวๆ ห่มผ้าหนาๆ เด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องผม เอาผลบอลก็บ่ฮู้ละพี่น้อง คือบ่ได้เช็คบ่ได้เบิ่ง ผู้ใดฮู้ก็บอกบ่าวมีมาแหน่ คันมันมีแข่ง คือมันบ่มีแข่งบ่ บ่าวมีก็บ่แน่ใจ อาจสิเป็นมื้อแลงพุ้นละคือเนาะพี่น้องเนาะ เอา สนุกบ่าวก็คอย ไป ไปพี่น้องผม ไปลุยกัน ไปลุยกันกับบ่าวมีเลย หมายต้อง วิธีหาหนูมันต้องหาหมายใหม่เพิ่มเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่นว่ามีแต่หมายเก่า มันก็สินำแต่ขี้เก่าแล้ว เฮาที่บ่มีหม่องใหม่ๆ ให้เลือกนะพี่น้อง มันก็นี่แหละครับ เมื่อยลำบาก แต่ก็ต้องอดเอา ใจมักเนาะพี่น้องเนาะ ใจมักอยากให้พี่น้องได้เบิ่งบ่าวมีเฮ็ดได้ เอา ฮอดหม่องพี่น้องผม จอด จอด จอดส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย จอดไป ไปลุยกัน สาธุ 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 ลูกหลานขออนุญาตบาดคำเด้อ สาธุเด้อ เฮ้ย ขนคิงลุกพี่น้อง ใจมันหังอยากพาไปหลายกว่าพี่น้อง ใจมันเป็นตัวบอกให้ไป มื้อวานเห็นอยู่พี่น้อง อยู่หมายนี่มื้อวานเห็นอยู่ นี่เป็นสาเก่า สาเก่า สาเก่านี่ท่อน้ำ มื้อวานเห็นช่วงตี 5 กว่าๆ ไป เดี๋ยวจั่งมาใหม่พี่น้องผม เดี๋ยวจั่งมาใหม่ เป็นหมายใต้ป่าเกษตรน้ำที่หายากพี่น้อง เพราะว่าหนูมันอยู่ใต้ต้นเกษตร โอกาสเห็นตัวนี่ยากมากๆ ไปลุยกัน ไปลุยกัน อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ โอ้ คิดว่าสิได้ง่าย บ่แม่นพี่น้องผม ได้ยาก ได้ยาก บทสรุปออกมาแล้ว ไปลุยกัน ไปลุยกัน แล่นอยู่ในป่าเกษตรอุกอีกอุกอีกอยู่พี่น้อง กัดกันอยู่ในป่าเกษตรอุกอีกอุกอีกอยู่ แต่บ่ยอมออกมา แต่บ่ยอมออกมา นี่กองเขา โอ้ย มันมีหม่องเพิงหลาย เดี๋ยว เดี๋ยว เสียงหนู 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 ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ ไป ไป ไปลุยกัน ไปลุยกัน อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่ น้ำ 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 น้ำพี่น้องผม น้ำ น้ำ อยู่บ่ อุ้ย อยู่ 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 สุดยอด สุดยอด โอ้ พี่น้องผม โอ้ พี่น้องผม โอ้ พี่น้องผม นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาหนาม ปลาหนาม หนาม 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 อยู่พี่น้องผม อยู่ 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 ลากออกมา ลากออกมา โอ้ บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่ บักใหญ่พี่น้องผม มันมีสองตัวกัดกัน ที่บ่าวมีฟังว่าสองตัวกัดกันพี่น้อง นี่ละตัวหนึ่งออกมาพี้ ตัวหนึ่งออกมาพี้ สุดยอด สุดยอด เยี่ยม ฮ้องแฮงบ่ได้ ฮ้องแฮงบ่ได้พี่น้อง โอ้โห โอ้ย บ่ธรรมดาพี่น้องข่อย พี่อามตามพี่น้องผม พี่อามตาม ตัวแรก ตัวแรกหมายโรงเรียนใหม่พี่น้อง เป็นตัวแรกนะ ว่ามันสิบ่อยู่ ไปหมายต่อไปพี่น้องผม ไปหมายต่อไปกันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตยัดกระโพกพี่น้องผม ขออนุญาตยัดกระโพกบาดนี้ ประตูให้ตื่นเต้นพี่น้อง โอ้ย คนถืกน้ำดิ้น เพิ่นดิ้นสันตัวละถืกน้ำ เป็นจังใดพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดกับหนูตัวนี้ สวยงามนะพี่น้องเนาะ สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ว้าว คันไปบ่เห็นจังสิได้ปิดคลิปพี่น้องผม คันไปเห็นเอาตัวใหม่ต่อไปพี่น้อง คันเห็นเอาตัวใหม่ต่อไป โอ้ ไป หมายใหม่ฮ้องแฮงบ่ได้ มันเป็นหมายป่าเกษตร มันกัดกันแล้วมันแล่นหนี บ่มีนำเสียงมา ได้วื้อกระโพกพอดี สุดจัดปลัดบอกพี่น้องผม เฮ้ย เฮ้ย หาถุงใส่พี่น้องบาด ไปพี่น้องผม <laughs> ได้ขั่วแล้ว บ่าวมีสมใจแล้ว ได้ขั่วแล้วพี่น้อง ถืกน้ำซื่อๆ เด้นี่ ถืกน้ำซื่อๆ เลย เบิ่งตัวน้อย แต่เบิ่งกกหางเอาพี่น้องผม เบิ่งกกหางเอา คลิปนี้บ่าวมีสิตัดเป็น 2 EP เด้อพี่น้องเด้อ คันซั้นแบตเบิดก่อน พี่น้องสิบ่เห็นหยังเลย เพราะว่าสิไปเฮ็ดคลิปเบิ่งปลา ลืมสมวก ลืมใส่ด้ามเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาแล้ว สมวกลืมใส่ด้ามพี่น้องผม อึบ พู้นนะ บักเอฟ ไปหมายต่อไปพี่น้องผม ขอบคุณหลายๆ เด้ออาจารย์เด้อ สิบ่ฮ้องบ่โวยวาย มีคู่เวรพร้อมเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหมายเด็ด บ่าวมีบ่อยากพลาด ว่างหันกัดกัน ตัวนี้ว่าตัวใหญ่แล้ว มันต้องมีใหญ่กว่านี้แม่นบ่พี่น้องผม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวฮ้อง ฮ้องว่าเจ็บว่าปวดน่ะนะ มันก็ต้องมีตัวใหญ่กว่านี้พี่น้องผม เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาไปลุยกันต่อเลย เอาหมายกลางหมู่บ้านเลยบ่พี่น้อง หมายในเฮือนคนกันเลยบ่ วื้อกับพวกแล้ว เฮาฟ้าวขับรถหนี เอาจังซั่นบ่ ให้มันสุดๆ ไปเลย ไหนๆ ก็ได้หมานแล้วพี่น้อง บ่กล้าพี่น้อง บ่กล้าเลยไปเลย ส่ำนี้หมาก็เห่าแล้ว ส่ำนี้หมาก็เห่าแล้ว ฟ้าวหนี ฟ้าวหนี ไปหมายใหม่พี่น้องผม หน้าตาแดงครับ ไปพี่น้องผม เบื้องหน้า โดดคู่กันไปเรื่อย หวังว่าสิหมาน ได้บ่ได้คลิปหม่องนี้ บ่าวมีก็ขอตัดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวมีสิไปหมายใหม่ ทางไกล เฮาก็ยังไปเริ่มคลิปใหม่กันแล้วกันพี่น้องผม เอาน้ำตัวนี้ เสียดายพี่น้อง ไป ไป กัดกันในป่าปอดอีกแล้ว บ่าวมีจอบบ่ไหว เพราะว่า <coughs> มันมีหมายไกลๆ ไป เดี๋ยวมันสิแจ้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิแจ้งก่อน <coughs> โอ้ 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 ตม ตม ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจา กิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ยิงหนูตัวบักเอฟอยู่สาโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ EP 2 ต่อไปพี่น้องผม ว่าสิเป็นจังใด ต้องขอโทษที่ตัดเป็น 2 EP เด้อพี่น้องเด้อ ความตื่นเต้นเร้าใจก็ยังมีคือเก่าพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คือมันจำเป็นต้องเฮ็ดจังซี่พี่น้อง เพราะว่าคันสิปล่อยไปลางเทื่อ คือบ่าวมีพลาดโอกาสมื้อวานนี่ ย้อนต้องมากดอัด แล้วก็พลาดโตบักเอฟไปน่ะนะ บาดนี้เย็นนี้อยากวื้อกับพวกก่อน ให้ได้โตก่อน แล้วก็ถ่ายเลย เอาชัวร์พี่น้องผม เอาชัวร์ โตนี้ก็บ่ได้อยู่ในกองข้าวดอก มันโชคดีได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ